สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอป Easy Earn to Cash ใช่ไหมอีกรอบหนึ่ง จำชื่อแอปไม่ได้ หลังจากที่คลิปล่าสุดสอนการถอนเงินไป แล้วก็บอกไปแล้วนะคะว่าถ้ามียอดเงินเข้าเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้ ในการถอนเงินของแอประบบแจ้งไว้ว่าจะรอประมาณ 3 วันทำการ แต่ว่า นุ่นกดถอนไปรอเงินเข้า ไม่ถึง 2 ชั่วโมงนะ ประมาณชั่วโมงหน่อยๆก็ได้รับเงินแล้ว ซึ่งยอดเงินจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะ มียอดเงินเข้าจาก Player Max อยู่ที่ 20 บาท ได้จริง ถือว่าได้ไว แล้วก็เกม เล่นเกมง่ายๆ ส่วนหน้าตาของแอปจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้คือหน้าตาของแอปนะคะ แอปนี้อย่างที่บอกตลอดเลยว่า feel ของเขาจะเป็นอารมณ์เหมือนคล้ายๆ RP Reward ก็คือมีตัวแอปแม่ มีแอปลูกดาวน์โหลดเกมมาเล่น สะสมเหรียญถอนเงิน แค่นั้นเองค่ะ หลักๆของเขาไม่ได้ยาก เกม บางเกมเขาก็จะมีเกมที่ว่าเล่นไปจนถึง เลเวลเท่าไหร่ แต่ในบางเกมมันจะเป็นเกมที่บอกว่าให้เราเล่นกี่นาที 5 นาที 7 นาทีก็ว่ากันไป อยู่ที่เงื่อนไขของเกมเกมนั้น ส่วนเมนูอื่นๆก็ด้านล่าง นี่เมนูอื่นๆด้านล่าง นะคะ เดี๋ยวดูบันทึกการถอนอ่ะมาในหน้าการถอนเงิน บันทึกการถอนของเราจะอยู่ตรงเพชร เสร็จแล้วมาตรงคำว่าใช้ แล้วมาตรงคำว่าแลกเปลี่ยน นี่ค่ะ ถอนเงินสำเร็จ รอเงินเข้าไม่นาน เล่นเกม ถ้า ในมุมของนุ่นนะนุ่นมองว่าถ้าเรามีเกมหลายเกม แล้ว เราสามารถเล่นได้ทุกเกมตามที่เขากำหนดได้ นุ่นมองว่าน่าจะไม่เกิน1วัน นะ น่าจะไม่เกิน1วันก็สามารถกดถอนยอดถอนขั้นต่ำได้แล้ว ก็ลองดูได้ ลองดูได้ นะ ลองดูได้ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการมาอัปเดตการถอนเงินสั้นๆนะคะ ใครที่ อยากจะหาเงินฟรีจากการเล่นเกม เกมนี้ก็เป็นอีก ตัวเลือกหนึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เอามาแนะนำใครที่สนใจนะคะ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครชอบฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ